สองเรา ใกล้ชิดกัน ผูกสัมพันธ์ ฝากหัวใจ สร้างสรรค์ ชีวิตใหม่ ชีวิตสดใส ใคร เทียมทัน
ไงครับ
นี่ ไปนั่งรอก่อนสิคะอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ
โอ้ยนี่ นี่หั่นชิ้นใหญ่ไปอ่ะ
เหรอคะ
อืมมาผมทำให้ดีกว่า เวลาที่คุณจะผัดนะเนี่ยนะ มันต้องใช้ไฟแรงๆนี่ มันถึงจะอร่อย เอาละ นี่ ผมแย่งนี้ทำอาหารอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คงจะมีสักวันนะคะที่นี้จะทำอาหารให้ตัวเองจนสำเร็จ แต่อิฟต้องช่วยสอนนี่นะ
ได้เลย
ว้าว โอ้โห วันนี้เนี่ยได้ชิมอาหารฝีมือคุณอิดอีกแล้วนะสิคะ อืม หอมมากๆ ไหนกินมาจากไหนเนี่ย โอ้โหเอาปอขอชิมเลยนะคะ อืม อร่อยมาก อืม เออ คุณอิดยังไม่ได้ทานเลย ขอโทษนะคะ ก็กลิ่นมันหอมน่าทานอ่ะโอปอก็เลยอดใจไม่ไหว
นี่นึกออกหรือยังไง ว่าอยากไปฮันนีมูนที่ไหน
ยังเลยค่ะ
อ้าว นี่ไม่กี่วันแล้วนะ
นี้เกรงใจอิดอ่ะไม่ต้องรีบหรอก นี่รู้นะคะว่าช่วงนี้ อิดต้องยุ่งกับงานแต่งงานจนเสียเวลางานไปตั้งเยอะแน่ นี่ว่า เอาเวลาที่ฮันนีมูนเนี่ยกลับไปทำงานดีไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก เพราะตอนนี้นะ นี่สำคัญกว่าทุกอย่างในชีวิตผม
นี่ได้ยินแค่นี้นี่ก็มีความสุขแล้วค่ะ ไม่ต้องไปฮันนีมูนที่ไหนหรอก
ที่รักครับ ผมเตรียมหยุดงานเอาไว้แล้วสามเดือน ทุกอย่างเนี่ยผมฝากไอ้มังกรไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้านี้ไม่อยากให้ผมหยุดงานเก้อแล้วล่ะก็ นี้ต้องไปฮันนีมูนกับผม
อิดคะ อิดดีกับนี้จังเลยอะค่ะ อิดรู้ไหมคะว่าความรักของอิดนะ ทำให้นี้มีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลยค่ะ ถ้าเกิดว่านี้ต้องตายไปในวันพรุ่งนี้ นี้ก็ไม่เสียใจเลยนะคะ
อืม นี่ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ มาพูดเรื่องตายได้ยังไง ดีนะที่นมไม่ได้ยินเข้า ไม่งั้นแล้วก็เขาต้องดุนี่อีกแน่ๆเลย
นี้ขอโทษนะคะนี้เผลอไปอ่ะ นี้ก็แค่อยากบอกให้อิดรู้นะคะ วันนี้มีความสุขมากแค่ไหน
งั้น เราก็จะอยู่กันไปนานๆ อยู่จนเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นตาเป็นยาย <laughs> อยู่จนเป็นทวดเลยดีไหมจ๊ะ
<laughs> ดีค่ะ
ฉันหวังว่าพ่อแม่ของตาอิดที่อยู่บนสวรรค์เนี่ย คงมองลงมาเห็นเหมือนอย่างที่ฉันเห็นอยู่ในขณะนี้นะ ว่าลูกชายคนเดียวของเขาเนี่ยกำลังจะได้คู่ครองที่เหมาะสม ว่าไหมหนูโอปอ
นั่นน่ะสิคะ
น้องน้องทำโต๊ะให้มันตรงๆได้ไหมคือมันเบี้ยวไม่น่าดูนะ
โหพี่อย่าเรื่องมากกันเลย
เธอเธอเธอเช็ด เช็ดโต๊ะให้สะอาดหน่อยนะแขกเขาเข้ามาเขาคงไม่อยากนั่งอ่ะ
เฮ้ย นี่ทำไมจัดโต๊ะเบี้ยวๆบูดอย่างนี้ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะยังจะมองหน้าข้าอีกจัดใหม่เดี๋ยวนี้เลยจัดใหม่
ครับครับครับ
เฮ้ยไอ้นี่นี่
ครับมึงก็ทำสิจัดให้มันเรียบร้อยหน่อยไม่ได้เหรอวะ เนี่ยเนี่ย
อ้าวนี่เธอ นี่เธอเช็ดโต๊ะภาษาอะไรฮะ เช็ดให้มันสะอาดสะอาดหน่อยสิดูสิเนี่ยสักแต่เอาผ้าถูถูถูอย่างนี้ได้ยังไงทำให้มันสะอาดสะอาดทำเป็นไหม
<laughs> ยายก็เป็นอย่างนี้แหละลูก อ้าว กินน้ำอุ่นซะหน่อยยายหลิงอ้าว
อืมขอบใจจ้า ดูสิเนี่ยตะเบงเสียงแค่เนี้ยไม่ไหวซะแล้ว สงสัยว่าข้าจะแก่เกินแกงซะแล้วล่ะ
ไอ้อย่างแกนี่เขาเรียกว่าแก่เกินแกงมาตั้งหลายปีแล้ว
เอ้ยดูสิเนี่ยแทนที่จะปอบก็จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
มือไว
ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนยายสาวๆนะถ้าไอ้พวกนี้มันโยเยอย่างเงี้ยนะยายกระโดดถีบหน้ามันไปต้องนานแล้ว
อือหือ
เนี่ยแค่ด่ายังไม่ไหวเลยนะเนี่ย
ฝนอยากเก่งแบบยายบ้างอะแต่เวลาฝนไม่พอใจเขาไม่รู้จะว่าพวกเขายังไง
โอ้ไม่ต้องคิดมากเลยเอ็งเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยๆเงี้ยนะรักษาความเป็นกุลสตรีไว้เถอะ ส่วนไอ้พวกที่ทำเป็นนักเลงเกกมะเลเกเรนะนะเอาไว้สำหรับไอ้พวกที่หน้าตาน่าเกลียดเขาทำกัน
อืม
อืม
อืม แกว่าข้าเหรอตาชาญ
อะไร ก็ยังไม่จบ
อะไรกัน
โอ้ยฟังดิ แต่จะว่าก็ว่ากันนะอย่างยายเองเนี่ยถึงจะดุทำเป็นนักเลงนะแต่ก็น่ารักเว้ยเฮ้ย <laughs> เออแต่แล้วไปกูก็รอด
อ๋อ แล้วไปแล้วไป
ไม่รู้ว่ายังไงฝนก็อยากช่วยยายบ้างอะค่ะ
อ้าวก็เองก็ช่วยดูแลเรื่องบัญชีอยู่แล้วนี่นา
แต่ฝนทำถูกๆผิดๆตลอดเลยลุงโจ้ว่าฝนตลอดเลยนะคะ
อ่ะอย่าคิดมากเลยไอ้คนเรามันไม่ใช่เก่งไปซะทุกอย่าง ลืมไปเราเลยอีกไม่นานเขาก็จะกลับมาแล้ว ทีนี้เองก็เรียนรู้จากเขาก็ได้ใช่เปล่า ลืมเปล่า
ไม่ลืมค่ะ ฝนตั้งหน้าตั้งตารอเขาทุกวัน
อันนาน
<laughs>
<laughs>
ความรักใดๆ ใน